สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทย ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันครับ วันนี้เช้าวันพุธที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาในประเทศไทย อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล และคุณรัฐพลอ่อนสนิท ร่วมกันนำเสนอรายการครับ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ สื่อนอกจับตาดูทิศทางการเมืองไทยและความสัมพันธ์กับอเมริกาภายใต้รัฐบาลเศรษฐาทวีสิน รัสเซียสอยโดรนยูเครนร่วงสองลำแถบกรุงมอสโก ญี่ปุ่นเตรียมปล่อยน้ำจากโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะลงมหาสมุทรวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ และยานอวกาศอินเดียเตรียมสร้างประวัติศาสตร์ร่อนลงขั้วใต้ดวงจันทร์วันพุธนี้ เสริมข่าววันนี้ครับ ส่องดีเบตแรกของพรรครีพับลิกันก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดี สองพันยี่สิบสี่ แม้ทรัมป์ไม่มาแต่ก็ยังคงเป็นจุดเด่น และส่งท้ายวันนี้ครับ สหรัฐเร่งช่วยโลมาและสิงโตทะเลในแคลิฟอร์เนียจากภัยคุกคาม ติดตามทั้งหมดนี้และอีกหลายประเด็นได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับ คุณรัฐพลต้องไปติดตามข่าวที่ประเทศไทยตามสื่อต่างๆที่ เกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
โดยสื่อนานาชาติรายงานความเป็นไปของการเมืองไทยอย่างใกล้ชิดตั้งแต่การเดินทางกลับประเทศไทยของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรและการลงมติของรัฐสภาไทยในการเลือกนายเศรษฐาทวีสินผู้ได้รับการเสนอชื่อจากพรรคเพื่อไทยให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ด้วยนะครับ โดยกองทัพสื่อทั้งไทยและเทศเกาะติดการกลับไทยครั้งนี้ของอดีตนายกทักษิณอย่างคึกคักตั้งแต่ก่อนที่เครื่องบินส่วนตัวจะลงจอดที่สนามบินดอนเมืองในช่วงเช้าของวันอังคารจนถึงการก้าวออกจากประตูอาคารผู้โดยสารและการถูกควบคุมตัวขึ้นขบวนรถตำรวจไปยังศาลฎีกาเพื่อรับฟังคำพิพากษาคดีต่างๆก่อนจะถูกส่งตัวไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่สื่อต่างๆรายงานออกมาก็คือการที่นายเศรษฐานักธุรกิจวัย หกสิบ ปีและแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยได้รับเสียงโหวตรวมกัน สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียงจากสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาทำให้มีคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งหรือ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ เสียงและจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทยก็เป็นการสิ้นสุดภาวะชะงักงานในการเมืองที่ดำเนินมานับเดือนนะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านายเศรษฐากล่าวกับผู้สื่อข่าวที่สำนักงานใหญ่ของพรรคเพื่อไทยท่ามกลางเสียงเชียร์ของผู้สนับสนุนโดยระบุว่าตนจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดและจะทำงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยทุกคนครับลองไปฟังเสียงบางส่วนบางตอนของคุณเศรษฐากันครับ
ประชาชนคนไทยทุกคน พรรคร่วมรัฐบาล ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ ท่านวุฒิสมาชิกทุกท่านที่ร่วมในการโหวตในวันนี้ ผมจะพยายามทำหน้าที่ ให้ดีที่สุด ลืมลืมความเหน็ดเหนื่อย ยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคนครับ ขอบคุณครับ
และภายหลังมีข่าวการลงมติรับรองนายเศรษฐาออกมานะครับ รัฐบาลสหรัฐก็ได้ออกมาแสดงความยินดีต่อนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทย และระบุว่าสหรัฐเฝ้ารอที่จะได้ทำงานร่วมกับรัฐบาลชุดใหม่ของไทย เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับความเป็นพันธมิตรที่ยืนยาวระหว่างทั้งสองประเทศต่อไปด้วยครับ
ครับและหลังจากการลงมติที่ประชุมสภาของไทยเพื่อรับรองนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเปรียบเสมือนการปิดม่านวันที่มีหลายเหตุการณ์ด้วยกันเกิดขึ้นในการเมืองไทยนะครับก็มีประเด็นที่น่าจับตามองบางประเด็นนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองว่าจะสะท้อนถึงภาพข้างหน้าอย่างไรหรือไม่นะครับประเด็นแรกคุณนพรัตน์
ครับ ครับ
ในจำนวน สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียงโหวตที่สนับสนุนคุณเศรษฐามี สิบหก เสียงนะฮะจากพรรคประชาธิปัตย์รวมอยู่ด้วยแม้ว่าทางพรรคเนี่ยประชุมเมื่อ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมแล้วก็บอกว่าจะมีมติงดออกเสียงก็ตามนะครับหากนับรวมผู้ที่โหวตไม่เห็นชอบอีก สาม เสียงก็ได้แก่สมาชิก อันเก่าแก่อย่างนายชวนหลีกภัยนายบัญญัติบรรทัดฐานและนายราชิตสุดพุ่มสสหน้าใหม่ก็หมายความว่ามีสสที่ฝืนมติพรรคจำนวนถึง สิบเก้า คนจากทั้งหมด ยี่สิบห้า คนนะครับ
ครับ
การฝืนมติพรรคแบบล้นหลามในช่วงที่เกิดขึ้นนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็กำลังจะประสบกำลังประสบปัญหาในการหาตัวหัวหน้าพรรคคนใหม่นะครับ ต่อจากนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ที่ประกาศลาออกไปก่อนหน้านี้โดย สิบหก เสียงที่โหวตสนับสนุนนายเศรษฐานั้นรวมถึงนายเดชอิศขาวทองผู้ที่ถูกจับตามองว่าเป็นตัวเต็งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่นะครับ พิเชษฐ์พันธ์วิชาติกุลอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์หลายสมัยโพสต์ใน Facebook นะครับบอกว่า สิบหก งูเห่าล่อนจ้อน
ครับ
ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของพรรคประชาธิปัตย์เช่นนี้ท่าทีของกลุ่มสสที่ตัดสินใจไม่เหมือนกับมติพรรคจึงน่าจับตามองว่าจะมีผลต่อพวกเขาอย่างไรและตัวพรรคหรือไม่ครับคุณนพรัตน์
ครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของวุฒิสมาชิกนะครับในจำนวน สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียงที่สนับสนุนนายเศรษฐานะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียงมาจากสมาชิกวุฒิสภาครับซึ่งก็ถือเป็นจำนวนที่ล้นหลามเมื่อเทียบกับ สิบสาม เสียงที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้รับเมื่อครั้งโหวตไม่ผ่านในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับในจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียงนี้นะครับคุณรัตพลน่าสนใจมากว่าเป็นผู้ติดยศทหารถึง หนึ่งร้อยเจ็ด คนในรายชื่อนี้รวมถึงผู้เคยดำรงตำแหน่งทางการเมืองในสมัยรัฐบาลทหารเช่นพลเอกพลอากาศเอกประจินจันตองรวมไปถึงพลเอกปรีชาจันโอชาน้องชายของพลเอกประยุทธ์จันโอชาด้วยนะครับ เสียงโหวตท่วมท้นนี้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสว่าสวถูกกดดันให้เลือกลงคะแนนเสียงในทางใดทางหนึ่งหรือไม่ โดยข้อกังวลดังกล่าวเคยถูกยกขึ้นมาโดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลเรื่อยมาจนถึงการข่าวการแจกกล้วยให้กับสวโหวตสนับสนุนนายเศรษฐาที่ถูกพูดถึงในที่ประชุมสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมโดยนายวิวัฒน์แสงสุริยฉัตรสมาชิกวุฒิสภาด้วยนะครับท่าทีของสวที่เปลี่ยนไปก็นำไปสู่คำถามว่าจะมีผลอะไรกับเรื่องอื่นที่สวมีอำนาจตัดสินใจหรือไม่ก่อนที่จะหมดวาระในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เช่นการแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่ง ในองค์กรอิสระหรือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่แกนนำจัดตั้งรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยประกาศว่าจะเป็นหนึ่งในวาระสำคัญที่จะทำเป็นมติตั้งแต่การประชุมรัฐคณะรัฐมนตรีครั้งแรกด้วยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งครับก็เป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยและก้าวไกลที่วันนี้ยืนคนละฝั่งชัดเจนแล้วนะครับคุณณัฐพลท่าทีที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนของพรรคเพื่อไทยหลังการลงมติในวันนี้ก็คือประเด็นที่น่าจับตามองโดยเฉพาะเมื่อนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวชี้แจงในรัฐสภาในประเด็นข้อครหาที่มีต่อนายเศรษฐาโดยมีประโยคที่ อ้างขึ้นมานะครับอย่างที่ว่าถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผมบอกกับท่านประธานเลยก็ได้ว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีทางจับมือกับพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลและว่าด้วยสภาพบังคับรัฐธรรมนูญแบบนี้เราไม่ร่วมมือกันไม่ได้แต่เราก็คิดผิดครับเราคิดผิดว่ายิ่งจับมือกันยิ่งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ หลังจากนั้นไม่นานนะครับพรรคก้าวไกลก็ออกมาประกาศว่าจะทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านจึงเท่ากับว่าเพื่อไทยและก้าวไกลที่เคยร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลในอดีตวันนี้ยืนคนละฝั่งขั้วการเมืองอย่างแน่นอนแล้วสิ่งที่น่าจับตามองจากนี้ก็คือการทำงานในฐานะฝ่ายค้านของพรรคก้าวไกลว่าจะตรวจสอบการทำงานของฝ่ายรัฐบาลอย่างไรรวมถึงความพยายามในการเสนอชุดนโยบายที่เคยหาเสียงไว้สู่สภาว่าจะถูกตอบรับจากรัฐบาลเพื่อไทยอย่างไรนะครับ
ครับตอนนี้มาฟังความเห็นนะครับในเชิงวิเคราะห์กันบ้างคุณนพรัตน์หลังจากที่รัฐสภาไทยนั้นมีมติรับรองนายเศรษฐาทวีสินผู้ที่รับเสนอชื่อจากพรรคเพื่อไทยให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่สื่อต่างชาตินะครับก็ได้สอบถามความเห็นของนักวิเคราะห์การเมืองหลายคนถึงทิศทางของรัฐบาลชุดใหม่ตลอดจนนโยบายที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยสหรัฐนั่นเองนะครับศาสตราจารย์ดรธเนศ
ครับ
อาภรณ์สุวรรณอดีตคณบดีคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้ความเห็นกับสื่อ เอ พี ว่าพรรคร่วมรัฐบาลชุดใหม่นี้มีแนวคิดและผลประโยชน์ที่หลากหลายแตกต่างกันไปซึ่งจะทำให้เป็นรัฐบาลที่ไม่มีความสุขนอกจากนั้นจะยังมีกระแสต่อต้านจากบรรดาผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยบางส่วนเองด้วยนะครับ ส่วนศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธิตินันท์พงศ์สุทธิรักษ์จากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้แสดงความหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่นั้นจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีพรรคก้าวไกลทำหน้าที่ผลักดันให้เกิดการปฏิรูปบางอย่างในฐานะพรรคฝ่ายค้านขณะที่ New York Times รายงานว่านายเศรษฐาซึ่งมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรจะเผชิญกับความท้าทายมากมายตั้งแต่การตอบคำถามจากการเปลี่ยนขั้วเข้าไปร่วมกับพรรคการเมืองฝั่งอนุรักษ์นิยมที่เคยอยู่ฝ่ายตรงข้ามกันการจัดการความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับสถาบันที่ทรงอำนาจในประเทศคือกองทัพและผู้จงรักภักดีต่อราชวงศ์ไปจนถึงการแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนนะครับนิวยอร์กไทมส์ระบุว่าเมื่อเดือนเมษายนนายเศรษฐาได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์ว่าตนมีแรงจูงใจให้เข้าสู่เส้นทางการเมืองเพราะว่าเห็นการจัดการผิดพลาดในประเทศนี้และว่าหากเป็นนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาบอกว่าตนนั้นจะเดินหน้าจัดทำข้อตกลงทางการค้าเสรีสนับสนุนให้ไทยกลายมาเป็นจุดหมายหลักของการลงทุนต่างชาติรวมทั้งจะขึ้นภาษีเพื่อสร้างความเท่าเทียมทางรายได้ให้กับประชาชนในประเทศด้วยนะครับ
ครับ
ทางด้านดันแคนแมคคาโกนักวิเคราะห์การเมืองแห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนานยางในสิงคโปร์ให้ความเห็นกับ New York Times ว่าแม้เศรษฐาจะไม่ได้รับแรงสนับสนุนมากนักในพื้นที่ต่างจังหวัดแต่ชนชั้นกลางในกรุงเทพมองว่าเขาอาจจะเป็นผู้ที่เข้ามาจัดการกับเศรษฐกิจของประเทศได้นะครับ
อืม ครับ ส่วนสื่อ Wall Street Journal รายงานนะครับว่าการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งอาจเป็นการเปิดประตูให้สหรัฐกลับมากระชับความสัมพันธ์กับไทยมากขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่นโยบายของรัฐบาลไทยชุดก่อนค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางจีนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับ Wall Street Journal ระบุด้วยว่าไทยและสหรัฐมีความสัมพันธ์ด้านการทหารที่ดีต่อกันมายาวนาน กองทัพไทยคือลูกค้าอาวุธรายใหญ่ของสหรัฐ และผู้นำทหารระดับสูงหลายคนก็เข้าร่วมการฝึกในสถาบันการทหารที่มีชื่อเสียงของสหรัฐด้วย แต่ว่าเหตุรัฐประหารในปี สองพันสิบสี่ ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองลดถอยลง เมื่อสหรัฐลดความช่วยเหลือด้านการทหารให้ไทย และทำให้เกิดช่องว่างให้จีนเข้ามาแทนครับ ริชาร์ด ยาโร นักวิชาการแห่ง Harvard Kennedy School ให้ความเห็นเกี่ยวเรื่องนี้กับ Wall Street Journal นะครับ ว่าที่ผ่านมาไทยถูกมองว่าเกิดรัฐประหารบ่อยครั้ง ทำให้เกิดความไม่แน่นอนว่าใครจะเป็นผู้บริหารประเทศ ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อการลงทุนจากต่างชาติ และการลงทุนในประเทศด้วยนะครับ สื่อแห่งนี้ชี้ด้วยว่าปัจจุบันสหรัฐคือคู่ค้ารายใหญ่ของไทย
ประชาชนคนไทยทุกคน
โดยมีจีนตามมาเป็นอันดับสอง
พรรคร่วมรัฐบาล
แต่จีนมีความสัมพันธ์ทางสังคมและวัฒนธรรม
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ
ที่ลึกซึ้ง กับไทยและไม่มีความขัดแย้งด้านพรมแดน กับ ไทยเหมือนกับเวียดนามและฟิลิปปินส์นะครับทำให้ไทยค่อนข้างใกล้ชิดกับจีนได้ง่ายกว่าสื่อรายนี้ยังเชื่อด้วยว่าการที่รัฐบาลพลเรือนชุดใหม่มาจากการเลือกตั้งนำโดยพรรคเพื่อไทยทำให้รัฐบาลกรุงวอชิงตันมีเหตุผลเข้ามาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งซึ่งเป็นการสอดรับกับนโยบายของประธานาธิบดีโจไบเดนที่ต้องการสร้างพันธมิตรที่แนบแน่นในเอเชียเพิ่มขึ้นหลังจากที่ขยายความร่วมมือกับเวียดนามและฟิลิปปินส์ไปแล้วในช่วงไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ก็เป็นการรวบรวมสถานการณ์เกี่ยวกับการเมืองไทยที่สะท้อนมาถึงที่สหรัฐด้วยนะครับ
ครบครันหลายมิติเลยนะครับคุณนพรัตน์
ใช่ครับมีข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจรออยู่นะครับขณะที่ทุกท่านกำลังติดตามข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับมาดูเรื่องของ การเมืองสหรัฐกันบ้างเพราะว่าการดีเบตของแคนดิเดตพรรครีพับลิกันที่ต้องการเป็นตัวแทนพรรคในการลงชิงชัยประธานาธิบดีสหรัฐปี สองพันยี่สิบสี่ จะเริ่มขึ้นในวันพุธนะครับแต่ว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศแล้วว่าจะไม่มาร่วมแม้จะมีความนิยมนำโด่งคนอื่นแต่ก็ยังทำให้ตัวเขาเป็นจุดเด่นของงานนี้อยู่ดีใช่ไหมครับคุณรัตพล
ใช่ครับ จะเกิดขึ้นในคืนวันพุธตามเวลาสหรัฐนะครับ โดยตัวแทนนักการเมืองของฝั่งรีพับลิกันเนี่ยจะขึ้นดีเบตนะฮะ จะจัดขึ้นที่นครมิลวอกกี้รัฐวิสคอนซินนะครับ โดนัลด์ทรัมป์ตัวเต็งที่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าทิ้งห่างคู่แข่งอย่างชัดเจนนะฮะ บอกว่าจะไม่เข้าร่วมการแสดงวิสัยทัศน์ครั้งนี้ สำหรับคู่แข่งของเขาคนอื่นๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะสงวนท่าทีวิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์คุณนพรัตน์
ครับ
จำนวนนี้เนี่ยประกอบด้วย ผู้ว่าการรัฐฟลอริดานะครับรอนเดซานติสซึ่งเป็นที่จับตามองมาก และนอกจากนั้นนะยังมีนิกกี้เฮลลี่นะครับอดีตผู้ว่าการรัฐเซาท์แคโรไลนาไมค์เพนซ์อดีตรองประธานาธิบดีสหรัฐช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้นำประเทศนั่นเองนะครับขณะนี้นะครับเพนซ์นั้นยังมีคะแนนนิยมเป็นตัวเลขหลักเดียวอยู่นะครับ
อืม ครับ
จากการสำรวจความนิยมในหมู่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ลงทะเบียนสนับสนุนรีพับลิกันนะครับตัวแทนพรรคคนอื่นๆที่มีสิทธิ์ร่วมดีเบตก็มีหลายคนน่าจับตามองนะครับ
ครับ
ครั้งนี้เนี่ยจะมี Fox News นะเป็นผู้ดำเนินรายการ ในบรรดาคนอื่นๆที่น่าจับตามองนั้นก็มี Vivek Ramaswamy คนนี้บอกว่าเป็นนักธุรกิจคนดังจากรัฐโอไฮโอนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมีทิมสกอตเป็นอดีตวุฒิสมาชิกจากรัฐเซาท์แคโรไลนานะ
ครับ
ตามมาด้วย ผู้ว่าการรัฐนอร์ทดาโกตาดักเบอร์กัมนะครับและอดีตผู้ว่าการรัฐอาร์คันซออาซาฮัตชินสันด้วยนะครับ
ครับ
ทรัมป์นั้นก็ได้โพสต์ลงสื่อนะฮะโซเชียลมีเดีย Truth Social ของเขานะครับเมื่ออาทิตย์ว่าเขามีคะแนนนำโด่งในโพลอยู่แล้ว
ครับ
และว่าคนทราบดีถึงผลงานของตนในช่วงที่เป็นประธานาธิบดี ดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นเวทีดีเบตแสดงวิสัยทัศน์ ซึ่งถูกมองว่าน่าจะรวมถึงการดีเบตทั้งที่วิสคอนซินคืนวันพุธ
อืม
และที่รัฐแคลิฟอร์เนียในเดือนหน้าด้วยนะครับ คู่แข่งจากพรรครีพับลิกันที่วิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์มากที่สุดคนหนึ่งก็คืออดีตผู้ว่าการรัฐนิวเจอร์ซีย์นะคุณนพรัตน์
ครับ
คือคริสคริสตี้นั่นเองนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะเขียนลงแพลตฟอร์ม X หรือว่าทวีตในอดีตเนี่ย
อืม ครับ
บอกว่าทรัมป์ซึ่งต้องข้อหากระทำผิดใน สี่ คดี ปฏิเสธที่จะร่วมดีเบต เพราะอันนี้ในเครื่องหมายคำพูดนะบอกกลัวขี้ขลาดและคริสคริสตี้นี่ยังเรียกทรัมป์ว่าเป็นคนขี้แพ้อีกด้วยคุณนพรัตน์
อืม ครับ
ทั้งนี้โดนัลด์ทรัมป์นั้นยังไม่ได้ลงนามให้คำมั่นกับคณะกรรมการแห่งชาติของพรรครีพับลิกันว่า ตามเงื่อนไขนะบอกว่าจะยอมรับไหมว่าใครก็ตามที่แพ้การเลือกตั้งภายในพรรคจะต้องสนับสนุนผู้ชนะ
อืม
ซึ่งทรัมป์ไม่ได้ลงนาม และข้อนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเงื่อนไขสำหรับผู้ร่วมดีเบตคุณนพรัตน์
อ๋อครับ
สาเหตุที่ทรัมป์น่าจะพูดถึง เรื่องต่างๆ และตัวเองเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ถูกพูดถึงด้วยเช่นกัน ทั้งที่จะไม่ขึ้นเวทีในวันพุธเนี่ยก็เพราะว่าเป็นเรื่องที่ยากที่จะเลี่ยงหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเขา
ครับ
เมื่อพูดถึงการเลือกตั้งอเมริกานะ
อืม
โดยเฉพาะหากพิจารณาว่าทรัมป์เนี่ยต้องต่อสู้กับจำนวนข้อ กล่าวหาว่าด้วยการกระทำผิด เก้าสิบ กระทงที่โจทก์ระบุว่าเกิดขึ้นทั้งก่อนหลังและระหว่างการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ
อืม ครับ
ทางด้านอาจารย์สตีเฟน ฟรานส์เวิร์ธนะฮะที่สอนคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัย University of Mary Washington กล่าวว่าบรรยากาศแบบนี้เนี่ยยากต่อพรรครีพับลิกันที่จะพูดถึงแนวทางแล้วก็ไอเดียต่างๆในเรื่องสำคัญสำคัญเช่นเศรษฐกิจสงครามยูเครนและนโยบายคนเข้าเมืองมาฟังบางส่วนบางตอนของนักวิชาการผู้นี้กันครับ
It creates a very, very difficult environment for the other Republicans because they have their own ideas for what they want to do with respect to key issues like the economy or
ครับเขา กล่าวว่าผู้คน
Ukraine or immigration.
ก็ยัง อยากจะถาม
But that doesn't mean they'll have much of a chance to talk about it.
ถึงทรัมป์นะครับแม้ว่า เรื่องเชิงนโยบาย
They'll be asked about Donald Trump.
เป็นหัวข้อที่นักการเมืองรีพับลิกันเนี่ยอยากจะแสดงวิสัยทัศน์ก็ตามนะฮะพูดง่ายๆว่าเลี่ยงที่จะถูกถามเรื่องทรัมป์ไม่ได้นะครับสำหรับผู้ที่จะขึ้นเวทีดีเบตนะครับ
อืม ครับ
ในคืนวันพุธเนี่ย นักวิชาการอีกคนหนึ่งชื่อจอห์นทาม่านะครับของมหาวิทยาลัยอเมริกันยูนิเวอร์ซิตี้กล่าวว่าคนเหล่านี้เนี่ยอาจจะสามารถสร้างจังหวะที่มีกระแสไวรัลเชิงบวกได้หรืออาจจะไม่ได้ตั้งใจสร้างกระแสไวรัลเชิงลบบนเวทีโต้อภิปรายครั้งนี้เช่นกันนะครับและในบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยทุกสายตาจับจ้องไปที่รอนเดอซานติสที่มีคะแนนนิยมอยู่ในทิศทางขาลงตอนนี้นะครับโดยในบางโพลเนี่ยบอกว่าคะแนนนิยมของผู้ว่าการรัฐฟลอริดา
ครับ อืม
เท่าๆกับ หรืออาจจะถูกแซงโดยนักธุรกิจโอไฮโอวิเวกรามาชวามีที่กล่าวถึงไปนะครับ
ครับ
อาจารย์ฟรานซ์เวิร์ดบอกนะว่าครั้งนี้คือโอกาสของ เดซันติส ที่จะสร้างความน่าประทับใจให้กับชาวอเมริกันทั้งประเทศนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นที่รู้จักอย่างมากอย่าง ล้นหลามก็เพียงแต่แค่ในรัฐฟลอริดาเท่านั้นนะครับอาจารย์ฟรานซ์เวิร์ดบอกนะครับว่าถ้ามันไม่เกิดขึ้นนะถ้าไม่สามารถสร้างสร้างแรงประทับใจเชิงบวกในคืนวันพุธเขาก็จะมีโอกาสน้อยลงเรื่อยๆในการเปลี่ยนพลวัตการแข่งขันในการเลือกตั้งนะครับหนึ่งในคำถามอันนี้ก็น่าสนใจ
ครับ ครับ
ที่ Fox น่าจะถามนักการเมืองรีพับลิกันในค่ำคืนพรุ่งนี้ตามเวลาซัดน่าจะเป็นเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำของคนเหล่านี้
ครับ
โดยจะเปรียบเทียบกับประธานาธิบดีโจไบเดนคนปัจจุบัน
อืม
ที่ตอนนี้อายุ แปดสิบ ปีแล้วก็จะชิงตำแหน่งเป็นสมัยที่สองด้วยครับ
ครับ ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งต้องน่าจับตาดูนะครับ ในการเมืองของสหรัฐที่ร้อนแรงขึ้นทุกวันนะครับ จากเรื่องของสหรัฐมาดูเรื่องการทำสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียบ้างครับ ล่าสุดรัสเซียเปิดเผยนะครับว่าระบบป้องกันตนเองทางอากาศได้ยิงโดรนของยูเครนสองลำตกในแถบชานกรุงมอสโกครับ เซอร์เกย์โซเบียนิน นายกเทศมนตรีกรุงมอสโกโพสต์ทางสื่อเทเลแกรมว่าโดรนหนึ่งลำถูกยิงตกในเขตคราโนสกอสทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงมอสโก และอีกลำหนึ่งถูกยิงตกที่เขตแชสซีสทางตะวันตกครับ รอยเตอร์รายงานว่ามีความเสียหายเล็กน้อยที่อาคารราฟ้าแห่งหนึ่งในคราสโนกอส และชิ้นส่วนโดรนที่ตกลงมาทำความเสียหายให้กับรถยนต์หลายคัน นอกจากนี้การโจมตีด้วยโดรนของยูเครนยังทำให้รัสเซียต้องระงับเที่ยวบินต่างๆชั่วคราวไปในวันจันทร์ด้วยครับขณะเดียวกันนะครับ พระสันตะปาปา ฟรานซิสนะครับและพลเอกมาร์คมิลลี่ประธานผู้บัญชาการเหล่าทัพร่วมของกองทัพสหรัฐได้ร่วมหารือกันที่นครวาติกันในวันจันทร์นะครับโดยพลเอกมิลลี่กล่าวว่าโป๊ปฟรานซิสทรงแสดงความกังวลต่อผู้เสียชีวิตจากสงครามในยูเครนและประณามสหรัฐที่ก่อการร้ายในยูเครนและทรงขอให้ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้หาทางยุติสงครามครั้งนี้ด้วยแนวทางสันติและทรงยืนยันด้วยว่าสำนักสำนักวาติกันนะครับสนับสนุนแผนสันติภาพ สิบ ขั้นของยูเครนซึ่งเรียกร้องให้รัสเซียคืนดินแดนต่างๆให้กับตนมานะครับ
ครับมาที่ญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นก็เผยในวันอังคารนะครับว่าจะเริ่มปล่อยน้ำจากโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะที่ได้รับการบำบัดเพื่อกำจัดสารกัมมันตรังสีแล้วปริมาณกว่า หนึ่ง ล้านตันมาสู่มหาสมุทรในสัปดาห์นี้ แล้วก็ถูกหลายประเทศวิจารณ์นะครับรวมถึงจีน รัฐบาลญี่ปุ่นนั้นก็ได้บอกแผนนี้มา สอง ปีก่อนนะโดยระบุว่าขั้นตอนสำคัญในการปลดประจำการโรงไฟฟ้าแห่งนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของบริษัทเทปโก้แต่ว่ากลุ่มบริษัทประมง ของประเทศก็ออกมาวิจารณ์เนื่องจากกลัวว่าแผนงานนี้จะทำให้เกิดความเสียหายและก็ชื่อเสียงต่อผลผลิตของญี่ปุ่นนะครับนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะประกาศในวันอังคารว่าตนคาดว่ากระบวนการปล่อยน้ำนั้นจะเริ่มต้นวันที่
廃炉及びアルプス処理水の放出を安全に完遂すること、
ยี่สิบสี่สิงหาคมนะครับ
また、
ครับ
มาดูตัวเลขกันนะครับ
アルプス処理水の処分に伴う
เทปโก้เปิดเผยว่ากระบวนการดังกล่าวนั้นจะเริ่มต้นด้วยการปล่อยน้ำจำนวนน้อยๆนะครับปริมาณเจ็ดพันแปดร้อย
環境問題や社会的に対する不安に対処すべく、
ลูกบาศก์เมตรเป็นระยะเวลาสิบเจ็ดวัน
たとえ今後数十年の長期にわたることも、
บริษัทบอกด้วยนะครับว่ามีสารทริเทียมราว
アルプス処理水の処分が完了するまで、
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
政府として
แบคเคอเรลต่อลิตรปนอยู่โดยตัวเลขนี้อยู่ต่ำกว่าระดับ
責任を持って取り組んでまいります。
หนึ่งหมื่น แบคเคอเรลต่อลิตรตามที่ ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าองค์การอนามัยโลกระบุว่าปลอดภัยครับคุณนพรัตน์
อืม ครับจากเรื่องของแผนการปล่อยน้ำของโรงงานฟุกุชิมะมาดูที่การซื้อขายหลักทรัพย์ตลาดทรัพย์สหรัฐกันบ้างครับวันนี้แดงอ่อนๆนะครับคุณรัฐพลดาวโจนส์ร่วงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหรือ
ครับ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบแปด จุด เอส แอนด์ พี ลดลงเล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบเจ็ด จุด NASDAQ เรียกว่าทรงตัวก็ได้ครับที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยห้า จุดขณะที่ราคาทองคำวันนี้ซื้อขายเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหกดอลลาร์สี่สิบเซนต์ต่อออนซ์นะครับเราไปกันต่อกันที่ข่าวสั้นๆเกี่ยวกับชาวไทยในนิวยอร์กนะครับ
ครับพบคนไทยเสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้อพาร์ตเมนต์ที่ย่านควีนส์ของนิวยอร์กนะครับในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาบอกว่าสตรีผู้นี้นะครับชื่อคุณธิติรัตน์สอนวรเวชนะครับนั่นก็เป็นรายงานเกี่ยวกับเหตุสลดจากนิวยอร์กครับ
อืมครับแล้วก็เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการแล้วมาดูข่าวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์กันบ้างคุณรัฐพลเพราะว่าหลายคนที่จับตาดูสถานการณ์การสำรวจอวกาศนะครับก็รอดูเรื่องอินเดียที่จะนำยานอวกาศร่อนลงบนดวงจันทร์ในวันพุธนี้โดยหวังว่าจะเป็นประเทศแรกที่สามารถสำรวจขั้วใต้ของดวงจันทร์ได้สำเร็จนะครับความพยายามของอินเดียนี้เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ยานสำรวจลูน่ายี่สิบห้าของรัสเซียเพิ่งตกลงบนดวงจันทร์ขณะพยายามลงจอดที่ขั้วใต้เช่นกันนะครับองค์กรวิจัยด้านอวกาศของอินเดียก็แสดงความมั่นใจนะครับว่าจะสามารถนำยานลงจอดได้
ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับที่อินเดียพยายามไปถึงขั้วใต้ของดวงจันทร์หลังจากเมื่อสี่ปีที่แล้วยานอวกาศของอินเดียก็ตกก่อนจะลงทำภารกิจสำเร็จด้วยกันนะครับหากทำสำเร็จอินเดียจะเป็นประเทศที่สี่ต่อจากสหรัฐรัสเซียและจีนที่สามารถนำยานอวกาศลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จนะครับ และมาส่งท้ายกันในวันนี้นะครับทีมสัตวแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลในแคลิฟอร์เนียกำลังเร่งช่วยเหลือสิงโตทะเลและโลมาที่เผชิญกับภัยคุกคามรอบด้านทั้งสาหร่ายพิษการถูกทำร้ายด้วยกระสุนปืนไปจนถึงโรคมะเร็งครับคุณคมสันศรีธนบุญชัยมีรายงานจาก วี โอ เอ มานำเสนอครับ
เมื่อไม่นานมานี้เหล่าสิงโตทะเลและโลมาในรัฐแคลิฟอร์เนียกำลังล้มป่วยเนื่องมาจากสาหร่ายพิษที่อยู่บริเวณนอกชายฝั่งแคลิฟอร์เนียนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าพบซากสัตว์จำนวนหลายร้อยตัวถูกซัดเข้ามาในฝั่งอีกด้วย ศูนย์ Pacific Marine Mammal Center หรือว่า พี เอ็ม เอ็ม ซี ที่ตั้งอยู่ในเมืองลากูน่าบีชรัฐแคลิฟอร์เนียเป็นศูนย์ช่วยฟื้นฟูเหล่าสิงโตทะเลและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆที่ป่วยด้วยกรดพิษโดโมอิกซึ่งสารพิษดังกล่าวนะครับถูกผลิตมาจากสาหร่ายพิษที่เติบโตอย่างรวดเร็ว สัตวแพทย์หญิงอลิซาเดมิงสัตวแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลจากศูนย์ พี เอ็ม เอ็ม ซี ชี้ว่าสารพิษชนิดนี้สามารถทำให้เกิดอาการชักและทำลายสมองในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทร
Yeah, in an average June or July, we'd maybe rescue anywhere from three to six California sea lions.
สัตวแพทย์หญิงเดมิงกล่าวว่าโดยเฉลี่ยแล้วในเดือนมิถุนายนหรือว่าเดือนกรกฎาคมเราอาจจะช่วยสิงโตทะเลแคลิฟอร์เนียได้ประมาณ สามถึงหก ตัวส่วนในช่วง หก สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้ช่วยชีวิตและให้ความช่วยเหลือสัตว์ต่างๆจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อยสี่ ตัว ในกระบวนการให้ความช่วยเหลือสิงโตทะเลเหล่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยและสัตวแพทย์จะตรวจสอบทั้งสัญญาณชีพและตัวอย่างเลือดสัตว์บางตัวอาจป่วยเพราะได้รับสารพิษแต่ในบางกรณีพวกมันอาจจะป่วยด้วยสาเหตุอื่น
And we've come to find out that upwards of forty percent of all of our patients have some form of a gunshot wound. They, that might not be why
เกรนเกร ผู้บริหารสูงสุดของศูนย์ พี เอ็ม เอ็ม ซี บอกว่าสัตว์ที่ทางศูนย์ให้ความช่วยเหลือจำนวนมากกว่าร้อยละสี่สิบได้รับบาดเจ็บจากการถูกกระสุนปืนอย่างไรก็ดีหนึ่งในสี่ของสิงโตทะเลที่โตเต็มวัยพบว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งและมักที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกที่เกิดจากเชื้อไวรัสไม่ต่างจากที่พบได้ในมนุษย์ โดยมะเร็งเหล่านี้ถูกกระตุ้นโดยสารพิษที่มนุษย์สร้างขึ้นและทิ้งลงในมหาสมุทร เมื่อสิงโตทะเลได้รับการรักษาจนหายดีแล้วมันจะถูกปล่อยคืนสู่ผืนน้ำ
It's amazing. I mean, this is what we're all here for. We're here to bring them back.
ชอนแอบบี้เจ้าหน้าที่ประสานให้ความช่วยเหลือจากศูนย์ พี เอ็ม เอ็ม ซี ให้ความเห็นทิ้งท้ายว่ามันเป็นเรื่องน่าทึ่งเราทุกคนต้องการช่วยให้สัตว์เหล่านี้กลับมาแข็งแรงและนำพวกมันกลับคืนสู่บ้านใต้ท้องทะเล ผมคมสันศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณครับคุณคมสันและทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยกรุงวอชิงตันครับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
และผมรัตพลอ่อนสนิท
ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็รอสัญญาณจากทางกรุงเทพนะครับว่า
ขอบคุณครับคุณคมสันและทั้งหมดนี้คือ
เตรียมเข้ามาแล้ว
ก็ต้องยอมรับนะว่าสื่อต่างชาติเนี่ยติดตามข่าวการเมืองไทยอย่างเต็มที่นะไม่น้อยหน้ากับสื่อไทยเลยทีเดียวนะภาพที่เห็นเนี่ยที่สนามบินดอนเมืองเขาบอกมีนักข่าวลงทะเบียน
ใช่ครับ
สี่ร้อยคนนะ
สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์คุณรัตพลค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์ครับ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์
แหมช่วงนี้เรื่องการเมืองไทยนี่ดังไปทั่วโลกสหรัฐให้ความสนใจมากเลยล่ะคะ
มากๆครับ ใช่ครับแล้วก็คนที่ Voice of America เองนะวันนี้เรามีคนไม่รู้กี่ภาคภาษานะผมกับคุณนพรัตน์ต้องมาตอบว่า
อืม
คนนี้อ่านชื่อออกเสียงยังไงคนนี้อ่านชื่อออกเสียงยังไงนะโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ทุกคนพยายามที่จะอ่านชื่อคุณเศรษฐาทวีสินให้ถูกครับ
อืม อืม ใช่เพราะว่าสะกดภาษาอังกฤษแล้วทำให้ไปอีกทางหนึ่งตลอดเวลานะครับ
<laughs> ค่ะ ก็เข้าใจได้นะตอนตอนนี้ทุกคนก็อ่านออกเสียงว่าที่นายกไทยถูกต้องแล้วนะคะ
สักพักหนึ่งคงจะถูกครับช่วงนี้ยังมีความสับสนกันบ้างนะฮะเพราะว่ามีชื่อสองชื่อที่เขาต้องอ่านนะครับ <laughs> ทั้งคุณทักษิณและคุณเศรษฐาคุณทักษิณเองเขาก็ยังถามคุณณัฐพลก็โดนถามมาทั้งวันเลยครับ
อย่างอย่างนามสกุลของคุณทักษิณที่
ค่ะ
อืม
สะกดตัวสุดท้าย ที เอ อาร์ ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
เขาก็มักจะอ่านเต็มอ่านทักษิณชินวัตราเราก็ต้อง
ชินวัตรอ่า
อ๋อ
ช่วยบอกเขาว่าไม่ไม่ต้องออกเสียงยาวขนาดนั้นครับ
อ๋อค่ะ ก็แหมเป็นภาษาไทยที่สวยงามแล้วเวลาสะกดก็ก็เป็นความนิยมที่จะจะต้องเขียนให้ครบทุกตัวอักษรนะ
ครับ
ครับ
บางบาง บางชื่อเฉพาะเขาก็เลือกสั้นบางชื่อเฉพาะของบางท่านก็เลือกยาวก็แล้วแต่แต่คนอ่านก็
อืม ครับ
ก็ต้องเรียนรู้ที่มาที่ไป ชื่อเฉพาะก็จะยากแบบนี้นะคะ เหมือนเหมือนชื่อผู้นำของบางชาติที่เราก็พยายามออกเสียงให้ถูกต้อง
ใช่
ใช่
กันทั่วไปจะต้องใช่ไหมคะ
ครับ
ที่เราที่เราพยายามริชี่ซูแนกที่ฉันนี่มันยังออกไม่
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
ถูกอยู่เลยค่ะ
ใช่ เราก็ต้องคอยสอบถามบรรดาเพื่อนร่วมภาษเอ่อร่วมงานภาษาอื่นๆเวลามีชื่อของเอ่อบุคคลสำคัญของประเทศเขานะฮะว่าออกเสียงอย่างไรถึงจะมาเอ่อตกลงกันว่าจะเขียนอย่างนี้ให้มันถูกต้องนะฮะไม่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 เดาสุ่มกันเองนะครับ
ครับคือโชคดีของ วี โอเอ
ค่ะ
อืม
ที่ตึกเราเนี่ยมี สี่สิบห้าสิบ ภาคภาษานะครับเดินไปถามได้แล้วก็ เรียกได้ว่าเป็นแหล่งความรู้เรื่องการออก
อ๋อ
อืม
เสียงนะครับ
ค่ะ ดีจังเลย มีอะไรจะได้ถามไปทาง วี โอ เอ ภาคภาษาไทยจะได้ไปถามภาคภาษาอื่นให้ด้วยนะคะ
ครับ
ครับจะรับเป็นการบ้านให้ครับผม
ค่ะ วันนี้ขอบคุณเรื่องราวที่น่าสนใจจาก วี โอ เอ นำโดยคุณรัตพล คุณนพรัตน์และทีมงาน วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันจะกลับมา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจาก
อาร์ เอส เอฟ lên án Việt Nam chặn báo Đức sau bài điều tra liên quan bà.